เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่ออีกวันหนึ่งมีแต่คนแต่งชุดสวยกันทั้งนั้นเลยตังซื้อชุด เฮ้ย
เฮ้ยซื้ออะไรดีวะ
ไม่น่าเชื่อเลยจริง
อะไรมิดกันทำอะไร
ๆไม่มีตังค์ซื้อเอ็มพี่
เอ้า
ไม่มีตังค์ซื้อชุดสวยๆเลยอะ
เอ้า ก็ร้านเปิดใหม่ก็มีทำไมไม่ไปอุดหนุนนะไอชื่อร้านอะไรวะร้าน Black Market อ่ะเออมันบริเขาเรียกว่าอะไรวะจำหน่ายเอ็มโคตรถูกเลยเองไม่ลองติดต่อไปแค่
อุ้ย ขนาดนั้นเลย
แค่จิ้มลิงก์ข้างล่างคลิปเนี่ยเบา
ไม่มีนะ
ๆลิงก์ข้างล่างล่างรายละเอียดคลิปอ่ะมีกันรายละเอียดคลิปจิ้มตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่มี
มันมี
ไม่มี
มันมีอยู่ตรงนั้นมันมี
ไม่มี ไม่มี
จิ้มเบาๆแล้วเข้าไปซื้อเอ็มมันมีทำไมโง่อย่างนี้ล่ะ
ไม่มี เฮ้ยไม่มี
มันมีมิตรกันมันมีเว้ยมันมี
ก็ไม่มีไงมันไม่มี มันไม่มี
ไปด
มันไม่มี
ูไปดูก่อน
ไม่ไม่ไม่ดูดูไม่ได้
ไม่ตายเหรอ
โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผม ไม Dislike forty นะวันนี้เราจะมาพูดถึงการทิ้ง item อัตโนมัติอะที่จริงถ้าเกิดใครอ่านแล้วก็บางคนก็คงจะเข้าใจไปแล้วแหละนะแต่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ผมก็จะมาอธิบายซ้ำเนาะเผื่อที่ว่าจะได้ขยายความเข้าใจอะไรประมาณนั้นนะถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ล่วงหน้า นะฮะโอเคนะหลังการอัปเดตล่าสุดนะฮะ Toram Online ได้มีระบบใหม่ขึ้นมาอีกระบบนอกจากการ เอ่อนอกจากแต้ม refine นะหรือว่าแต้มตีบวกก็จะมีระบบการทิ้ง item อัตโนมัติเนี่ยเข้ามาที่จริงมันมีมาก่อนหน้านี้แล้วแต่มันใช้ไม่ได้นะครับ ในส่วนของเมนูเนี้ยมันจะอยู่ที่ item เอ่อตั้งค่า item auto อะไรประมาณนั้นมันจะอยู่ข้างล่างนะครับนี่ทำลาย item โดยอัตโนมัติ เรามาดูนะหน้าแรกกันก่อนแล้วกันนะสำหรับ ข้างบนสุดนะฮะอุปกรณ์สวมใส่ที่ได้มาจะถูกทำลายอัตโนมัติอ่าตามเงื่อนไขนะอันนี้เราจะใช้ไม่ใช้ก็กดไปตามนั้นนะฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นพวก option ต่างๆนะจะมีอยู่สามหัวข้อนะไม่มีสล็อตความสามารถต่ำได้มาซ้ำนะฮะซึ่งถ้ามองดีๆ A กับ C เนี่ยท่านผู้ชมคงเข้าใจแล้วแหละแต่อันที่สองเนี่ยผมคิดว่าหลายคนคงยังไม่เข้าใจนะครับเลยต้องมาทำคลิปอธิบายกันนี่แหละนะฮะ โอเคของที่ถูกล็อกนะข้างล่างนะมีดอกจันไว้นะของที่ถูกล็อกนะรายการโปรดและของที่มาจากการผลิตจะอยู่นอกเหนือขอบเขตการค้นหาก็คือว่าของที่เรา craft นะครับใน ร้าน blacksmith อะไรพวกนี้มันจะไม่ถูกทำลายนะครับแล้วก็ ของที่มีสองรูขึ้นไปเนี่ยจะถูกยกเว้นไว้ทุกกรณีแม้ว่าเราจะติ๊กอะไรก็ช่างนะครับ โอเคมาพูดถึงอันแรกนะสล็อตหนึ่งสล็อตหรือไม่มีสล็อตเนี่ยอันนี้เราเราไม่พูดถึงกันแล้วนะก็คงจะรู้กันนะครับว่า ไม่มีสล็อตเนี่ยจะทิ้งหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเรากดกดใช้นะสมมุติเนาะกดใช้แล้วก็ กดทิ้งนะเวลามันมีของเข้ามานะครับหนึ่งสล็อตเนี่ย เอ้ยไม่มีสล็อตเนี่ยมันจะทิ้งไว้นะเราจะเก็บหนึ่งสล็อตไว้เนาะ เดี๋ยวแค่นี้น่าจะมีอะไรที่มันยกตัวอย่างได้อยู่มั้ง โอเคนะฮะเมื่อกี้มันมีโล่ตกมานะฮะ มันจะขึ้นอยู่ตรงหน้าเมนูนี้เลยนะฮะ <laughs> เอ่อ กำจัดโล่กลมอัตโนมัตินะฮะเพราะฉะนั้น โล่มันไม่มีรูอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่คิดจะ drop โล่เนี่ยปิดไว้ด้วย <laughs> แม่งเอ้ย <laughs> นะครับประมาณนี้เนาะ ก็ปิดไว้ด้วยนะครับไม่งั้นหายนะเพราะว่าโล่นะอุปกรณ์เอออะไรนะอุปกรณ์เสริมอย่างมีดหรือลูกธนูเนี่ยมันไม่มีรูนะตรงนี้เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมกูไปได้สักทีนะเฮ้ยตกมาแล้วหายไปไหนปิดไว้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ควรจะ ไอ้นี่ด้วยนะครับ นะฮะหมวกตกมาแล้วนะครับแล้วก็จะขึ้นข้างล่างอีกใช่ไหมกำจัดฮาจิงาเนะนะอัตโนมัติก็คือเพราะว่ามันไม่มีรูนั่นเองเนาะมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด การระบบเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ เหมาะสำหรับการไปฟาร์ม พวก ฟาร์มฟาร์มเป็นจุดที่เราคิดว่าเราจะฟาร์มแค่วัตถุดิบฮะเพราะฉะนั้นการที่ฟาร์ม item หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราควรปิดไว้เนาะแต่ถ้าฟาร์มในระยะยาวเนี่ยเราก็ตามนั้นนะครับ โอเคนะครับหัวข้อต่อไปนะจะเป็นในส่วนของ เอ่อความสามารถต่ำนะความสามารถต่ำคืออะไรนะบางคนผมคิดว่าบางคนไม่เข้าใจในข้อนี้เยอะมากนะครับ อ่าเรามายกตัวอย่างง่ายๆกันนะสำหรับชิ้นนี้ละกันหน้ากากแซนแบนนะฮะจากที่ผมได้ลองระบบดูแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยนะเพราะว่าลองเองเนาะ โอเคนะคือใน item หรืออุปกรณ์เสริมหรือนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยทั้งค่า def และค่า Attack เนี่ยที่จริงมันสามารถบวกเพิ่มนะบวกเพิ่มจาก def พื้นฐานหรือ Attack พื้นฐานนะพื้นฐานของ เอ่อ item นั้นๆจะอยู่ที่วงเล็บตรงนี้นะก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบในกรณีของหน้ากากแซนแบนนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็ไอ้พวกอาวุธพวกเนี้ยนะครับอาวุธหรืออุปกรณ์พวกเนี้ยมันสามารถ drop แล้วก็สุ่มนะ def ข้างบนเนี่ย ให้เราได้เยอะกว่า Attack พื้นฐานเนี่ยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ที่ผมรู้ที่จริงมันอาจจะเกินเกินได้นะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่าง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมแน่ใจกันแล้วกันนะครับ ก็คือ สำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้ากากเซนแบน def พื้นฐานมันคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันก็คือ สิบสี่ หน่วยนะเราสามารถหา def เนี่ย ได้ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โอเคเรารู้แล้วเนาะเรารู้แล้วนะว่าตอนนี้ เราสามารถเพิ่ม ความสามารถเนี่ย ให้กับหน้ากากแซนแบนเราได้ถึง สิบสี่ หน่วยก็จะรวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นอยู่เนี่ยท่านผู้ชมนะฮะ มันจะพูดถึงไอ้ตัวแยกออกมานะไอ้สิบสี่ หน่วยที่แยกออกมานะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสี่ หน่วยก็คือ หนึ่งจุดสี่ ใช่ไหมโทรแรมมันจะปัดลงนะมันจะกลายเป็นหนึ่ง นะมันจะกลายเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจะยกตัวอย่างเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันละกันนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสี่ ก็คือ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ มันปัดลงก็จะเหลือสองนะครับ แล้วก็ระบบนะมันจะทำการทิ้ง item อัตโนมัติเนี่ยเมื่อเราไป drop นะฮะหากว่าเมื่อกี้เราบวกไปสองใช่ไหมหากว่า def ตรงเนี้ย มันอยู่ที่หนึ่งสี่สองอย่างอันเนี้ยสมมุติว่าถ้าผมไป drop มันจะทิ้งให้เลยนะครับเนี่ย <laughs> นะมันจะทิ้งให้เลยนะเพราะว่ามันบวกมาแค่สองหน่วยตามที่เราตั้งไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น ระบบนี้มันจะดีต่อคนที่กำลังหาอาวุธต่างๆในกรณีของผมก็จะยกยกตัวอย่างเป็น Combat Knife นะที่ผมไปพาพากัน drop เนี่ยคือเวลามันตกตกลงมานะถ้ามันมีข้อความขึ้นว่าทิ้ง item อัตโนมัติไปแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าเออมันไม่ได้แล้วว่ะอะไรประมาณนั้นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเอื้อให้กับตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าหาก ท่านผู้ชมที่อยากจะได้ของสุดๆเลยก็คงต้องตั้งเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ในกรณีของหน้ากากแซนแบนนะฮะมันอยู่ในพื้นฐานอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเดี๋ยวผมไปหาหน้ากากแซนแบนก่อนเดี๋ยวงงกันนะครับอยู่ไหนวะ นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราต้องเอามาเอา def ที่สามารถเพิ่มได้ก่อนนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เราก็จะได้มาสิบสี่นะฮะแล้วก็ ถ้าเกิด item มันไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบสี่คือเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็คือ สิบสองจุดหก นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหมวกใบเนี้ย มัน มันมันจะได้ สิบสองจุดหก เนาะถ้าหมวกใบเนี้ยมันตกมาแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้ def นะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองขึ้นไปเนี่ยมันจะทิ้งให้เราอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ดีก็ตั้งสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยไว้นะครับเพราะว่าของของที่มี def ที่มันสูงหรือ Attack ที่มันสูงจากค่าพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ยากหรือหายากนะในกรณีนี้ก็จะเอาไว้นะสำหรับฟาร์มพวกเอ่ออาวุธสวมใส่นะที่มี def สูงที่เราคิดไว้ว่าเราจะเอา def สูงไม่ต้องมาเปิดลุ้นเปิดอะไรกันอะไรงั้นไม่ต้องมาเคลียร์กระเป๋าประมาณนั้นนะครับ โอเคนะฮะทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นการยกตัวอย่างนะท่านผู้ชมที่จริง item แล้วก็ของอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่จริงมันไม่ได้ fix แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกนะฮะเท่าที่ผมเคยเจอมานะบางทีมันก็โผล่ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นเอ ระบบนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะที่ทำให้เรารู้ว่าที่จริงแล้วอาวุธหรือเกราะป้องกันชิ้นนั้นๆเนี่ยมี def เท่าไหร่กันแน่นะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดอยากได้ของดีสุดก็ต้องตั้งให้มันเยอะที่สุดนะฮะตั้งเป้าหมายไว้มันเยอะที่สุดอะไรประมาณนั้นนะฮะเนาะก็จะช่วยในส่วนนั้นได้นะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ตั้งไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป โอเคนะแล้วก็หัวข้อถัดไปก็คือ เอ่อหัวข้อที่สามนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยใช่ไหมเพราะว่ามันได้ซ้ำมันก็จะทิ้งไปนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับข้างข้างบนหรอก ถ้าเกิดมันเป็น item ที่ได้ซ้ำมามันก็จะทิ้งให้แค่นั้นเอง นะ ก็เหมาะกับเหมาะกับการฟาร์มวัตถุดิบนะ ก็เปิดอันนี้ไว้ ถ้าชิ้นที่สองตกก็ทิ้งแม่งเลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีสล็อตก็ทิ้งไปอะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นการฟาร์มอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเหลือของไว้ในกระเป๋าเราแค่ชิ้นเดียวนะสำหรับพวกอาวุธสวมใส่ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับระบบทิ้งของถ้าเกิดอธิบายงงๆก็ขอขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไง อยากจะคอมเมนต์หรือแก้ไขเพิ่มเติมเสริมเติมแต่งอะไรก็สามารถ นะ คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์สตรีมอย่าลืมกด sub กดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย